只此今生就这样已足够。
ตอนที่101เข้าฤดูหนาวสมควรสวมชุดเพิ่ม เมื่อทัพใหญ่เปยหมั่งเคลื่อนลงใต้ เมืองหลิวเซี่ยซึ่งตั้งตรงชายแดนหลงเยาโจว ก็กลายเป็นฐานที่มั่นที่ผู้คนจับตา หลังจากเถาเถียนจื้อเจ้าเมืองคนก่อนตกตายกระทันหัน เจ้าเมืองคนใหม่มารับหน้าที่ เจ้าเมืองคนใหม่ของเมืองหลิวเซี่ย ได้ทราบข่าวที่ทำให้ตกอกตกใจไม่เบา รีบพาทหารคุ้มกันเร่งรุดออกนอกเมือง แต่ถูกดักไว้อย่างไม่เกรงใจตรงจุดตัดระหว่างทางเล็กคดเคี้ยวกับถนนหลวง จึงได้แต่กลับจวนไปอย่างหัวเสีย ขากลับไม่ต้องเร่งทำเวลา เจ้าเมืองคนใหม่ หันไปมองประเมินทหารม้าท่าทางเคร่งเครียดดุดันไม่กี่นายเหล่านั้น ที่แท้เป็นพลคอกอีกา ผลลาดตระเวนของเปยหมังที่หากเรียกขานตนเองว่าอันดับสองไม่มีผู้ใดกล้าเรียกขานตนเองว่าอันดับหนึ่ง ได้ยินมาว่าบ่มเพาะพลคอกอีกาสักคนเทียบได้กับทหารม้าหนักสองนายของกระโจมหลวงทีเดียว ดีที่อ้วนตงผู้นั้นยอมทุ่มเทเงินทอง ตั้งแต่ตงจัวได้เลื่อนขั้น ออกจากบ้านก็ยังสวมชุดเกราะ ต่อให้ต้องเข้าเฝ้าฮ่องเต้หญิงก็ตาม ก็ไม่เคยสวมชุดขุนนางเลยสักครั้ง แต่คราวนี้สวมชุดสามัญมาเยือนเป็นการส่วนตัวโดยไม่แจ้งทัพชายแดน พอใกล้ถึงเมืองหลิวเซีย กลับเปลี่ยนเป็นชุดคลุมขุนนางที่เรียกได้ว่าอยู่ใต้เพียงหนึ่งคนอยู่เหนือหมื่นคน เขาจูงมือน้อยๆของเด็กหญิงเถามันอู เดินมาถึงสุสานสองแห่ง แห่งหนึ่งเป็นสุสานเก่าและอีกแห่งเป็นสุสานใหม่ ผู้ที่นอนในสุสานเก่าแม้ว่าไร้ญาติขาดมิตร แต่เมื่อก่อนไม่เคยมีหญ้าขึ้นรก เนื่องเพราะ ตอนที่ผู้นอนในสุสานใหม่ยังมีชีวิต มักสั่งให้คนมาถอนหญ้าให้ เถาเฉียนจื้อผู้นอนอยู่ในสุสานใหม่ เดิมทีเป็นแม่ทัพประจันบานแห่งกูไส้โจทางตอนใต้ของเปยมัง แต่ถูกลดขั้นมาเป็นเจ้าเมืองหลิวเซีย ตอนมีชีวิตอยู่ เถาเฉียนจื้อมักมาที่สุสานแห่งนี้ น่าเสียดาย บัดนี้เถาเฉียนจื้อนอนอยู่ในหลุมข้างเคียง อยากมากราบไหว้สุสานเก่า แม้มีใจแต่ไร้กำลังเสียแล้ว ตงจัวยอบตัวลง วางสุรากาหนึ่งไว้ข้างขา ดึงหญ้ารกออกเหลืองที่ขึ้นตรงสุสานเก่าออกก่อน บ่นเพึมพำว่า หัวหน้าน้อย อย่าถือโทษเสี่ยวตงเลย ข้าเคยลั่นสาบาน หากบันไดไม่ได้เป็นขุนนางขั้นหนึ่ง จะไม่โผล่หน้านำสุรามากราบไหว้สุสานท่าน วันนี้นับว่าเจ้าอ้วนอย่างข้าทำได้แล้ว ท่านนับว่าได้หน้าเพิ่มขึ้น ไฉนไม่ยิ้มสักหน่อยเล่า หรือรู้ตัวเสียทีว่าฟันเหลืองเต็มปากของท่านน่าสยดสยอง ตงจัวผู้มีความชอบอันเกรียงไกรในสนามรบ ไม่ว่าจะไล่ล่าสังหารหรือหลบหนี ต่อให้ไม่มีม้าศึก สองขานั่นก็ยังเร็วกว่าสี่ขาของอาชากำยำ แต่ตอนนี้ถอนหญ้าแห้งที่ดึงออกได้ง่าย กลับเด่นชัดว่าค่อนข้างสิ้นเรี่ยวแรง ตงจัว แม่ทัพใหญ่และต้าอ๋องแห่งราชสำนักใต้ ผู้ชอบเรียกขานฮ่องเต้หญิงว่าพี่สาวและชอบแปะกลอนคู่อวยพรหน้าประตูบ้านผู้อื่น บัดนี้น้ำตาไหลนองหน้า จากนั้นยกมือปาดเช็ดใบหน้าอย่างแรงน้ำมูกน้ำตาปนกันยุ่ง ทางจงหยวนมีคำกล่าวว่าสวมชุดหรูหรากับบ้านเกิด หัวหน้าท่านเอ่ยยังมีมโนธรรม วันนี้ข้าหรูหราวิจิตรพอหรือไม่ ท่านรู้ว่าข้าสวมชุดอะไร เป็นชุดขุนนางระดับขั้นเดียวกับสีไหวหนันตาอ๋องราชสำนักใต้ในปีนั้น หัวหน้าหน่วย ท่านกล้าเชื่อหรือไม่ ตอนนั้นเจ้าอ้วนที่แค่เห็นทหารม้าเปยเหลียง ก็สามแข้งขาอ่อนระทวยและถูกท่านด่าว่าขี้ขลาด ตอนนี้เป็นขุนนางใหญ่ที่สุดแล้ว ตงจัวไม่ได้หันไปมอง เพียงแต่ชี้นิ้วไปที่สุสานใหม่ แล้วท่านดูเถาเถียนจื้อเจ้าสารเลวนั่นเทียบกับท่านแล้วยังสู้ไม่ได้ เขาไม่ได้ตายในสมรภูมิ บอกว่าตายก็ตายไปแล้ว แบบนี้ไม่เรียกว่าหนีทหารจะเรียกว่าอะไร หัวหน้าหน่วย ท่านเป็นเพื่อนบ้านกับคนแบบนี้จะนอนหลับสนิทหรือ ตีให้ตายข้าก็ไม่เชื่อ ตงโจหันหน้าขวับ เอ่ยอย่างโมโหไปที่สุสานใหม่ เถาเถียนจื้อ ที่ข้าด่าก็คือเจ้า หลังจากหัวหน้าหน่วยจากไปแล้ว ในบรรดาพี่น้องเจ้าเป็นหัวหน้าหน่วยก่อนใครเพื่อน เป็นนายร้อยนายพันเป็นแม่ทัพก่อนคนอื่น นึกว่าเก่งแล้วเหรอผายลมมารดาเจ้า ตงจัวยิ้มอย่างขมขื่น ต่อว่าต่อขานเถาเทียนจื้ออีกพักหนึ่ง คงกลัวว่าเด็กหญิงที่คุกเข่าตรงหน้าสุสานจะตกใจกลัว ตงจัวจึงสงบสติอารมณ์ เปิดจุกกาสุราล้วงจอกสุรา3ใบออกมาจากอก วางหน้าสุสานหัวหน้าหน่วย1ใบ แล้วฉีกยิ้มเอ่ยกับเถามันอูว่า เสี่ยวมันอูเอาจอกสุราให้ท่านพ่อเจ้า คนติดสุราอย่างเขา นอนตรงนี้มานานขนาดนี้ข้าคิดว่ากระหายจนแทบกระอักแล้ว ตงจัวราดสุราหน้าสุสาน1จอก แล้วดื่มเองรวดเดียวหมดอีก1จอก รินจอกใหม่แล้วดื่มอีกจนหมด พบว่าเถามันอูประคองจอกสุรายื่นส่งมา จึงยิ้มพลางเอ่ยว่า อาไม่ให้ท่านพ่อเจ้าดื่มแล้วให้ขอนอนคอยตาค้างอยู่ตรงนั้น เด็กหญิงน้ำตาคลอเบา แต่ฝืนไม่ส่งเสียงร่ำไห้ ทั้งน้อยเนื้อต่ำใจและเสียใจ ตงจัวรีบรินสุราให้นางหนึ่งจอก มองนางราดสุราเพื่อกราบไหว้ด้วยท่าทีจริงจัง ดวงตาตงจัวร้อนรืน หันไปทางสุสานใหม่ เอ่ยเสียงเบาว่า จะวางใจ เสี่ยวมันอูยิ่งกว่าลูกสาวแท้ๆของข้า ขอเพียงข้าบุกเปยเหลียงแล้วยังรอดชีวิต ภายภาคหน้า ไม่กล้าเอ่ยว่าจะมอบทั้งจงหยวนให้เป็นสินสมรสของเสี่ยวมันอูแค่ครึ่งหนึ่งของจงหยวนย่อมหนีไม่พ้น เขาหันไปมองสุสานเก่า หัวหน้าหน่วย จะบอกว่า เจ้าอ้วนตงหลับหูหลับตาโม้อีกแล้วใช่หรือไม่ คราวนี้ท่านอย่าเพิ่งดูแคลน ตอนนี้ข้าแค่ผายลมในราชสำนักก็มีคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าหอมฟุ้ง พวกที่น่าเกรงขามอย่างหงจิ้งเหยียนและมู่หลงเป๋าติ่ง ยังต้องยอมเป็นสมุนข้าแต่โดยดี อาชาเหล็กเปยเหลียงมิใช่ว่าเกรียงไกรเป็นเอกในใต้หล้าหรอกหรือ หัวหน้าหน่วย ท่านบอกมา ฤดูหนาวปีนี้จะให้พวกเขาตายกี่หมื่นคน หากพวกเขาตายน้อยไปหนึ่งคน ข้าจะขุดหลุมฝังตัวเองอยู่ข้างๆมาเป็นเพื่อนบ้านท่าน หากท่านเอ่ยปากไม่ได้จริงๆ มาเข้าฝันก็ได้ เถามันอูขอสุราจากตงจัวอีกจอก หลังราด3จอกแล้ว นางก็วางจอกลง ไม่พูดไม่จา คุกเข่าหน้าสุสาน ตงจัวไม่ได้ให้นางลุกขึ้นและไม่เอ่ยปลอบแต่นั่งเต็มบั้นท้ายลงกับพื้น เทสุราที่เหลือลงพื้นเอ่ยเสียงเบาว่า ตอนนั้นหัวหน้าหน่วยบังคับบัญชาพวกเราไม่กี่คน ตอนนี้ทัพของข้ามีถึง10 หมื่นคน ข้ามีพลคอกอีกาและทหารราบที่ดีที่สุดของเปยหมั่ง ทัพชายแดน30 หมื่นของฐานที่มั่น20กว่าแห่งของกูไส้โจและหลงเยาโจ อยู่ในความดูแลของข้า ทหารม้าโหรหลานของหงจิ้งเหยียน และกองกำลังส่วนตัว10 กว่าหมื่นของแม่ทัพใหญ่อย่างหลิวกุยอย่างหยวนจ้านก็อยู่ในกำมือของข้า ขึ้นเหนือไปหน่อย ตาพยัคฆ์กึ่งหนึ่งที่อยู่ในมือผู้ทำรงอาญาสิทธิ์2คน และกำลังพล20 หมื่นก็ต้องบีบจมูกส่งมอบมาถึงมือข้าแต่โดยดี รอจนฝ่าบาทเก็บกวาดทุ่งหญ้าทางเหนือจนสะอาด นอกจากทั่วป่าผูซ่าแล้ว คนอื่นๆขอเพียงมาถึงชายแดนราชสำนักใต้ ก็ต้องอยู่ในอานัตของข้าเช่นกัน เปยเหลียงใหญ่ก็ใหญ่เพียงเท่านี้ กำลังพลและม้าศึกมากมายขนาดนี้ แค่ถ่ายเบาราดรถก็ทำให้เปยเหลียงน้ำท่วมแล้ว ก่อนฤดูวสันต์ต่อสู้ครั้งใหญ่สักคำรบ อย่างมากก็เพิ่มการต่อสู้อีกครั้งตอนล่าสัตว์ฤดูศาสตร์ปีหน้าเปยเหลียงก็จบเฮโดยสิ้นเชิงแล้ว ตงจัวยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ทางเปยเหลียงย่อมคิดว่าจะต่อสู้สัก3 ปี 5 ปี ข้าตงจัวเป็นหมาจิ้งจอกมา10 กว่าปี คราวนี้จะเป็นหมาป่าสักครั้ง ไม่เขมือบเนื้อให้อิ่มในคำเดียวไม่เลิกราเป็นอันขาด เขากำดินโคลนขึ้นมาแล้วปาทิ้ง หลังจากลุกขึ้นแล้ว ก็เอ่ยว่า หัวหน้าน้อย เหล่าเถา กาสุราเปล่านี้ข้าจะนำไปแล้ว วันใดนำทัพบุกโจมตีไปถึงหนันเจียงของหลีหยาง ข้าจะอัดดินโคลนของที่นั่นมาให้พวกท่าน ให้พวกท่านได้เปิดหูเปิดตา ว่าดินอุดมสมบูรณ์อย่างไรกันแน่ถึงปลูกข้าวได้ หลังจากลุกขึ้นแล้ว ก็มองเถามันอูที่ยังคุกเข่า ค้อมเอวลุงยีศีรษะน้อยๆของนาง เอ่ยเสียงอ่อนโยนว่า พวกเราสมควรไปแล้ว เด็กหญิงลุกขึ้น ยกไหล่ขึ้นเช็ดน้ำตาอยู่เงียบๆตงจัวคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็มองชุดหรูหราที่ตนสวมอยู่แล้วถอดออก พับเสร็จแล้วก็วางไว้ระหว่างสุสานทั้งสอง เอ่ยเสียงราบเรียบ ชุดหรูหรากลับบ้านเกิด ไม่มีคนมองเช่นนั้นยังสวมไปยัย เขาให้เด็กหญิงขี่คอ สาวเท้ายาวจากไป ยิ้มพลางเอ่ยว่า เสี่ยวมันอู อามอบลูกม้าให้เจ้าไม่ใช่หรือ มันจะได้ย่ำน้ำแข็งข้ามแม่น้ำ พร้อมทัพใหญ่เปยหมั่ง100,000 คนในเร็วๆนี้แล้ว ม้าเหล็กข้ามธารน้ำแข็งเข้าสู่จงหยวน เมื่อข่าวแพร่สะพัดไปทั่วนครหลวงเมืองไทยอันไม่แตกตื่นฮือฮา กลับกลายเป็นว่า ทุกแห่งหนทุกผู้คนต่างนิ่งเงียบดังจักจั่นจำศีล แม้ว่าดำรงชีวิตในนครหลวงนั้นไม่ง่าย แต่จิ้นหลันถิงที่เข้ามาใช้ชีวิตในเมืองหลวงได้สั้นๆไม่กี่ปี ก็ตะกายสูงจนดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายขวาของสถาบันการศึกษาสูงสุด จิ้นหลันถิง ไล่เรียง10ความผิดมหันต์ ที่กล่าวโทษฟ้องร้องไม่ใช่คนอื่นไกล แต่เป็นจางจี้ลู่สมุหราชเลขาธิการนั่นเอง ผู้คนในนครหลวงส่วนมากต่างรู้สึกว่า คนต่างถิ่นผู้นี้เสียสติไปแล้วอย่างแท้จริง งัดข้อกับจางจี้ลู่ ไม่ใช่เอาไข่ไปกระทบหินรนหาที่ตายเองหรอกหรือ10 กว่าปีมานี้ ผู้ที่อยากให้ใต้เท้าจางหลุดจากตำแหน่งปรากฏเป็นดารอก คนเหล่านี้มักกระโดดโลดเต้นเป็นระยะ แต่จางจี้ลู่คล้านจะมองสักปราด พวกที่ไม่ประเมินกำลังตนเหล่านี้ล้วนเป็นผู้ยิ่งใหญ่มากด้วยลาภยศชื่อเสียงบารมี แต่ละคนอย่างรากลึกมั่นคงแต่ไม่มีสักคนทำสำเร็จ ยิ่งกว่านั้น พวกเขาหวังแค่เพียงจางจี้ลู่ถอดชุดขุนนางเท่านั้น ไม่ได้หวังให้อันดับหนึ่งแห่งราชสำนักหลีหยางผู้นี้ไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้พระองค์ก่อน ใน10ความผิด ที่ทำให้ผู้คนเชื่อมากที่สุด อันที่จริงมีเพียงข้อเดียว นั่นคือบีบคั้นสกุลหานที่จงรักภักดีจนตาย เป็นเรื่องลับที่สมุหราชเลขาธิการสองสมัยกระทำสืบต่อกันมา จิ้นหลันถิงใช้คำว่าส่งต่อโคมไฟเชื้อไฟไร้สิ้นสุดมาบรรยาย การปฏิรูปทางการเมืองของสายจางจีลู เรียกได้ว่าแม่นยำไม่มีผู้ใดเปรียบ ความผิดที่ควรค่าให้ขบคิดคือ สมคบคิดหานเซิงเซียนขันทีผู้มีอำนาจเป็นเหตุให้ฝ่ายในโอนด้วยควันดำไอพิษ แต่บัดนี้ หานเซิงเซียนมนุษย์วิลาตกตายไปแล้ว แต่ท้าวสมุหราชเลขาธิการจะแก้ตัวอย่างไร แต่ความผิดที่ทรงพลังพิฆาตมากที่สุด และผู้คนคาดไม่ถึงมากที่สุด มิใช่ข้อหาลอบชุบเลี้ยงกองกำลังส่วนตัวบริเวณสองเหลียว แต่เป็นข้อหาสุดท้ายใน10ข้อหาฉกรรจ์ นั่นคือบริหารการเมือง10กว่าปีมานี้ เปิดเส้นทางการลำเลียงเกลือและเหล็ก คอยช่วยตะวันตกเฉียงเหนือเต็มที่ ข่าวนี้ ดูคล้ายวัวดินจมหายในสมุทรอย่างไร้ซุ้มเสียง จางจี้ลู่ยังคงเข้าร่วมประชุมท้องพระโรงเช้าทุกวัน สมควรเข้าเวรกลางคืนก็เข้าเวร จัดการภารกิจอย่างเป็นระบบระเบียบ ประตูจวนสมุหราชเลขาเงียบเหงาก็ไม่แปลก เพราะแต่ไรมาจางจี้ลู่ก็ไม่ชอบต้อนรับอาคันตุกะเป็นการส่วนตัว ที่แปลกก็คือ จวนของตระกูลใหญ่บนถนนเดียวกันก็เงียบเหงาไปด้วย ทำให้ผู้คนจินตนาการเลยเถิด ที่สำคัญก็คือ คราวนี้จางจี้ลู่ไม่ตอบโต้จิ้นลันถิงสุนัขบ้าเนรคุณ ในขณะเดียวกัน มีเรื่องหนึ่งไม่อาจไม่เอ่ยถึง นั่นคืออินเม่าชน ฉายาว่าที่อัครเสนาบดี ผู้ได้รับมอบอำนาจให้จัดการสอบขุนนางครั้งใหญ่แต่ละพื้นที่นอกเขตนครหลวง ลอบเดินทางกลับนครหลวงมาอย่างเงียบๆฮ่องเต้ทรงนำรัชทายาทไปเยือนจวนของฉีหยางหลง หวนสู้ลาป่วยไม่เข้าร่วมการประชุมท้องพระโรงเช้า จากนั้นสายฟ้าฟาดเปรี้ยงกลางฤดูหนาวในเมืองไทอัน หยางเสินซิ่งแม่ทัพใหญ่ที่เพลี่ยงพล้ำกลายเป็นตะภาพในโอ่งพ่อทัพกบฏซีชู ถวายฎีกาลับถึงเมืองไทอัน ยืนยันว่าปีนั้นจางจี้ลู่ใส่ความสกุลหานอย่างแท้จริง เช้าตรู่หมอกลงจัดวันลี่ตง ฮ่องเต้เสด็จชานเมืองทางเหนือ พร้อมขุนนางแม่ทัพเสนาบดีกลุ่มหนึ่งเพื่อประกอบพิธีรับฤดูหนาว หวนสู้ผู้นำสำนักตรวจการยังคงไม่ปรากฏกาย ขุนนางบุญบูนำโดยจางจี้ลู่กลับไม่ขาดไปสักคน ด้วยเหตุนี้ วันลี่ตงจึงไม่มีการประชุมท้องพระโรงเช้า แต่หลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมแล้วจะประชุมท้องพระโรงครั้งใหญ่ โอรสสวรรค์พระราชทานเสื้อคลุมกันหนาวแก่เหล่าขุนนาง เป็นในว่าทรงห่วงใหญ่ วันนี้ หวนสู้ผู้เฒ่าเรียบง่ายที่ตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง นั่งตามลำพังในห้องตำราเหม่อลอยตรงหน้าต่างอยู่เนิ่นนาน เมื่อฟ้าค่อยๆสว่าง หวนสู้ก็หยิบสมุดบันทึกที่อาจารย์มอบให้ออกจากชั้นตำรา ฝนหมึกด้วยตนเอง มือสั่นเทาเขียนอักษรหนึ่งแถวบนหน้าต่อจากหน้าปก จะให้พ่อบ้านส่งไปให้จวนสมุหราชเลขาธิการ ย่างเข้าฤดูหนาวอากาศเริ่มหนาว สหายเก่าสวมเสื้อเพิ่มด้วย เขียนเสร็จแล้วหวนสู้ก็เริ่มเหม่อลอย ต่อมาพ่อบ้านเก่าแก่ในจวนก็หน้าซีดฝีเท้าสวนเซพุ่งตัวเข้ามาในห้องตำรา อย่างโศกาอาดูรดาวฟ้าถล่มทลาย นายท่าน ใต้เท้าสมุหราชเลขาธิการกล่าวในท้องพระโรงว่า สองรุ่นแห่งสกุลศรีรักษาการตะวันตกเฉียงเหนือมา20 กว่าปี สุขุมรอบคอบและระมัดระวัง สีเฟื่องเหนียนสานต่องานของบิดาจงรักภักดีเป็นที่พิสูจน์ได้ สมควรพระราชทานอิสริยยศต้าจู้กัว นี่แบบนี้จะอย่างไรดี เหตุใดใต้เท้าสมุหราชเลขาธิการถึงทำเช่นนี้ ที่สำคัญคือฝ่าบาทไม่ทรงพิโรธ แม้ไม่ทรงรับปากเรื่องอิสริยยศต้าจู้กัว แต่หลังจากสีเฟื่องเหนียนไม่รับราชโองการในตอนนั้นแล้ว ยังพระราชทานอิสริยยศสร้างจู้กัวให้เป่ยเลียงอ๋องคนไหม หวนสู้โบกมือด้วยสีหน้าไร้อารมณ์เป็นเชิงให้พ่อบ้านเก่าแก่ถอยออกไป ห้องตำรากลับมาสงัดเงียบดังเดิม หวนสู้ประกบปิดสมุดบันทึกที่เก็บสะสมอย่างเบามือ เอ่ยพึมพำว่า ตาเฒ่า ได้แต่เผาไปให้เจ้าแล้ว